Welcome to Sky Plants. Wow! Wow!
วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาย้ายโรงเรือนกันค่ะ แรกเริ่มเดิมทีนะคะ โรงเรือนก็จะอยู่ในโรงรถนะคะ ตอนนี้โรงรถจะต้องเอ่อทำใหม่นะคะ ก็เลยต้องพาโรงอบนะคะ มาไว้ด้านนอกนะคะ จะอยู่ใต้ร่มไม้เลยค่ะนะคะ ก็จะอยู่ใต้ร่มปาล์มเลยเอามาดูกันเลยนะคะว่าอันดับแรกทำยังไง พื้นนะคะมันเป็นพื้นดินนะคะ ฝ้ายก็ต้องใช้อิฐบล็อกนะคะ มารองไว้ เพราะว่าเวลาฝนตกอะค่ะ มันจะแฉะนะคะ ตรงนี้ก็เลยใช้อิฐบล็อกมารองไว้นะคะ เอ่อ ให้ เกินเจ้าตัวโรงเรือนมาหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมี พวกชายของพลาสติกอะค่ะ ก็จะได้ไม่ต้องเปรอะเลยนะคะ นี่เป็นขนาดบล็อกนะคะ ก็จะสูงประมาณนี้นะคะ เวลาน้ำมามันก็จะไม่ถึงค่ะ มันก็จะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ หลังจากที่เอาอิฐบล็อกเริ่มมาวางต่อกันนะคะ ก็ช่วยเช็คระดับด้วยนะคะ ว่ามันเอียงเกินไปไหมนะคะ คือเอียงนิดหน่อยได้แหละนะคะ แต่ว่าอย่าให้มากไปนะคะ แล้วก็อิฐนะคะ ก็อย่าลืมว่าเผื่อเอาไว้ด้วยนะคะ ให้กว้างกว่าโรงเรือนสักนิดหน่อยนะคะ จะได้เอ่อไม่เปื้อนไม่เปื้อนไม่เปื้อนนะคะ คิดว่าเหลือก็ดีกว่าขาดนะคะ ท่องเอาไว้ ท่องเอาไว้ พวกนี้จะเป็นผ้าปูบ่อนะคะ ก็จะมาลองก่อนนะคะ แล้วก็จะมีทราย อ่ะ ผ้าปูบ่อเนี้ยก็จะต้องหมายถึง เอ่อ ฝ้ายจะเอามารองพื้นนะคะ ของโรงเรือนนะคะ เพื่อให้อากาศมันเข้าออกน้อยที่สุดค่ะ ค่ะส่วนด้านในนะคะก็จะรองด้วยทรายนะคะ ทรายนี้ก็คือทรายก่อสร้างเลยนะคะ เอ่อจะใช้ทรายละเอียดก็ได้ทรายหยาบก็ได้นะคะ ใช้ได้หมดเลย ก่อนจะใช้นะคะก็มาทำความสะอาดก่อนค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็พวกนี้นะคะฝ้ายก็จะฉีดเอ่อยากันเชื้อราลงไปด้วยนะคะ ฉีดยากันเชื้อราทั้งในทรายนะคะ ทั้งเอ่อพลาสติกโรงเรือนนะคะ ฉีดให้หมดนะคะ แล้วก็รอเวลาที่จะเอาต้นไม้เข้าไปค่ะ โรงเรือนนะคะ ฝ้ายซื้อมาจาก โฮมโปร นะคะ เอ่อ ตอนที่ซื้อมาน่าจะ สามพัน กว่าบาทนะคะ ซื้อมาได้ เอ่อ หกเจ็ด เดือนแล้วมั้งคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเคยมีโรงใหญ่ๆเลยอะค่ะ มันเยอะเกินความจำเป็นนะคะ ที่มันเป็นโดมโค้งอะค่ะ ตอนนี้ก็เลยจะใช้ เอ่อ ตัวที่เป็นจั่วแบบนี้นะคะ เอ่อ ปกตินะคะ ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นหน้าต่างนะคะ แล้วมันชอบเผยอออกค่ะ ฝ้ายก็เลยเอาเทปอะค่ะ มาปิดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าออกนะคะ ก็คือปิดตายนั่นแหละ เขาจะมีหน้าต่างสองบานนะคะ ฝ้ายก็ปิดตายทั้งสองบานเลยนะคะ โอเค มาดูกันต่อไปเลย อีกนิดนึงค่ะ เพื่อนๆอาจจะเห็นถาดตะแกรงนั้นใช่ไหมคะ เอ่อ ชอบเป็นสนิมนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะสามารถแก้ได้โดยการที่ใช้ เอ่อ เป็นแผ่นพลาสติกแทนนะคะ ไว้ตรงนั้นแทนที่จะเป็นตะแกรงที่เขาแถมมานะคะ เพราะว่ามันชอบขึ้นสนิม ตอนนี้ก็ขึ้นสนิมแล้วนะคะ ก็ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาฉีดยากันเชื้อราเลยค่ะ พ่นทั้งบนทรายบนตะแกรง แล้วก็ เอ่อ พลาสติกคลุมโรงเรือนนะคะ ไฟพ่นหมดเลยนะคะ แล้วก็รอเวลาสักพักค่ะ แล้วไฟก็จะเอาต้นไม้เข้ามาอยู่ในโรงอบใหม่นะคะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้เทคนิคดีๆไปบ้างนะคะ ว่า เอ่อ ไฟทำแบบนี้นะ สำหรับโรงเรือนของไฟอยู่ใต้ร่มไม้เลยนะคะ เพราะว่าไฟเห็นบางคน เอ่อ เอาไปไว้กลางแดดเลย มันค่อนข้างที่จะอบนะคะ ค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียวนะคะ ถ้ามาไว้ใน เอ่อ ใต้ร่มไม้นะคะ แสงธรรมชาติก็ ก็จะดีกว่านะคะ อยู่ร่มๆดีกว่านะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ